หมอก หนีแล้ววันนี้ฟอร์มเรามาขนาดนี้เราจะหนีทำไม ฟอร์มเรามาขนาดนี้เราจะหนีทำไม ไม่หนีแต่ไม่มีปืนเลยชิบหาย ปืนปืนขอปืนโอ้ชิบหายแล้วเพื่อนใจเย็นๆยังไม่เจอปืน เดี๋ยวเจอปืนเจอกันมาดิเจอเจอเจอกันมึงไปทำไปตรงนู้นตรงนู้นไม่มีของ มึงมาเจอกูมึงมาเจอกูไปไหนแล้ววะ วิ่งไปไหนวะ พี่เสื้อขาวไปไหนแล้ว สองน่าสนใจกว่า อะไร กระทะเนี่ยดีแล้ว ผมว่าโดนไม่ถึงไม่ถึงเฉย skill มีคนขับรถมา ขับรถมา เฮ้ยมันเห็นกูปะมันเห็นกูปะเนี่ย ไม่เห็นเลย โอเคปล่อยปล่อยไปก่อนแล้วกัน หืม เหมือนจะเป็นบอทว่ะ โดนยิง จากไหนวะ ไม่เจ็บเลย เว้ย โอ้ย เฮ้ย ต้องรอเวลาอีกกู ของยากูจะจัดแล้วตอนนี้ คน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  คนจริงคนจริง ไม่ใช่บอทถ้าเป็นบอทมันยิงผมแล้ว คนหลบในบ้าน สีเขียวตรงนั้น ไม่ดีไม่ดีปืนไม่ต้องอะไร ว้าย ติดอะไรเนี่ย ใช้เวลานานด้วยนะ ตัวเราก็ใช้เวลานานด้วย โคตรไกลเลยวะ คนนู้นเห็นแล้ว เจอปืนอ่ะ ปืนนั้นมา อืม แกะแกะแกะ เจอเจอคนข้างหน้า คนหรือ อะไรวะ เห็นเป็นคน ตาฝาดเปล่า อืม ไม่รู้ครับ รู้ตาฝาดไปเองหรือคนจริง ไม่ไม่สนละ ไปวงดีกว่า อยู่ในวงปลอดภัยโอ้คนเยอะว่ะตอนนี้ ของศพเต็มหมดเลย หมดแน่หมดแน่ของศพบอก ไม่ใช่ของศพคนจริงหรอกครับแบบนี้ เลย เอาว่าไม่มีคนเลยเว้ย เหลือสิบคน โดดไปไหนไอ้เชี่ยโดดไปไหนวะเนี่ย โอ้ยโดดออกวงไหมเนี่ย เจอคน ไหนวะ เจอจริงวะ
No.
คนนี้ เอาเลย นี่คือสไปเดอร์แมนอะ ไม่ได้วะเนี่ย เหลือห้าคน ยิงกูวะ ไอ้ตัวนี้มันตามผมมา ตัดทีดิตัดทีดิ อะไรวะเนี่ย แต่ปล่อยมันฆ่ากันเองก็ได้นะ มันมีคนเจ็บหนึ่ง พอเลย อืม ใจว่าไม่แตก ไปดีกว่า หาทางลง หาทางลงเว้ย ปืนไม่แรงกับวัว เช่นนี้มันปืนสไปเดอร์แมน เช่นนี้มันห่อได้ ห่อได้มันก็โกงกว่าเราแล้ว จริง ห่อไปห่อมา ไปสู้มันได้วะ เออไอ้เกิงไอ้เกิง มึงมีปืนสไปเดอร์แมนแน่ ปืนอะไรไม่รู้เว้ย จริงจริง จะปืน โลจัด ว้าย อืมสักที เจ็บก็เจ็บก็เจ็บขึ้นไม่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 กูจะที่หนึ่งอยู่แล้วกูจะที่หนึ่งอยู่แล้ว กูต้องที่หนึ่ง โอ้ที่หนึ่งได้ไหม ไม่ขออะไรมากมาย แค่ที่หนึ่งก็พอ ขอไม่อะไรไม่มากหรอกเธอ ก็ขอแค่ที่หนึ่งมันมากตรงไหนวะเนี่ยกูขอแค่ที่หนึ่งเนี่ยอย่าบ้าดิ สุดละ ที่หนึ่งว่ะ ไม่อะไรมากขอแค่ที่หนึ่ง ผมขอมากไปตรงไหน ถามจริงว่าผมขอมากเกินไปหรอ โคตรโล่งแจ้งเลยว่ะแต่มันนี่ปืนสไปเดอร์แมนนะอืม เชี่ยมันเห็นกูมันเห็นกู โลงชิบหายเลย หมอนี่ อุ้มอุ้มอุ้มเราเจอชักซองชักซองชักซองยิงชักซองยิง ไอ้เชี่ย ไม่เป็นไรเดียวเลย อืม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 ที่หนึ่งที่หนึ่ง ว้าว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  เอาเอาเอา ว้าว อ๋อ นี่เป็นครั้งแรกเลยครับว่าชายคนนี้เขาได้ที่หนึ่งนะ นี่ฝีมือตัวเองล้วนๆครับ ด้วยฝีมือไม่มีใครแบกครับกูแบกตัวเองครับไม่อย่าโม้เล่นมาสองปีกว่าแบกตัวเองได้ที่หนึ่งแล้ว